สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้มาทำอาหารเช้านะ อันนี้มีลวกวุ้นเส้นแล้วก็ลูกชิ้นนะ อันนี้จะมากินกับยำนะ ที่เราซื้อมาเมื่อวานนี้ อันนี้ก็จะเป็นลวกยอดใบตำลึงนะ แล้วก็ผักบุ้งที่เก็บมาเมื่อเช้านี้ นี่ทุกคน นี่ก็คืออาหารเช้านะ เพื่อนๆได้อะไรกินบ้างคะ ก็คือเยอะอยู่นะ มีลวกผัก แล้วก็มียำค่ะ อันนี้ก็เป็นวุ้นเส้นแล้วก็ลูกชิ้นที่ลวกไปแล้วนะ